ช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้ทำน้ำหอมที่เหมาะกับบุคลิกในตัวละครซีรีส์แล้วก็ในภาพยนตร์ไปแล้วนะครับซึ่งก็จะมีซีรีส์เกาหลีแล้วก็จะมีทั้งภาพยนตร์ฝั่งของอเมริกาด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาจัดเต็มนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าตัวละครในซีรีส์เกาหลีนะครับว่าผมจะหยิบยกตัวละครไหนมาบ้างนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำหอมกลิ่นไหนบ้างที่ match กับตัวละครนั้นๆนะครับ สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแชร์นะครับน้ำหอมตามตัวละครในซีรีส์เกาหลีโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่ามีคน request มาด้วยนะครับว่าอยากเห็นคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะครับก็เพิ่มเติมจากคลิปของ น้ำหอมตามตัวละครในซีรีส์และก็ในภาพยนตร์นะครับซึ่งก็ในคลิปนั้นนะก็จะมี2ตัวละครด้วยกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด5ตัวละครเลยนะครับแล้วก็จะมี7น้ำหอมด้วยนะครับเพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยก็สามารถแบบผมคิดว่ามันสามารถใช้ตัวนี้ได้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับขอเริ่มจากซีรีส์เกาหลีที่ผมเพิ่งดูจบ ไปเมื่อไม่นานมานี้เรื่องนี้มีชื่อว่า Mouse นะครับซึ่งผมเคยพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยในพอดแคสต์ของผมนะครับ The Real Me Podcast นะครับตอน EP ที่1นะครับก็ลองย้อนไปฟังที่ตัวไอด้านบนได้นะครับเดี๋ยวขึ้นไปที่ตัวไอด้านบนให้นะครับตัวละครนี้นะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องว่า Mouse นะครับซึ่งนำแสดงโดยอีซึงกินะครับรับบทเป็นจองบารึมนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่อยาก spoil เนื้อหาในภาพยนตร์หรือว่าในซีรีส์เรื่องนี้นะเพราะผมรู้สึกว่า spoil ไม่ได้เลยครับ spoil ไม่ได้เด็ดขาดเลยแต่ว่าน้ำหอมที่ผมเลือกมาเนี่ยผมใบ้ให้เล็กๆแล้วกันว่า เป็นจองบารึมช่วง ต้นซีรีส์นะครับครึ่งแรกของซีรีส์เนี่ยอันนี้เนี่ยน้ำหอมกลิ่นเนี้ยจะเหมาะกับจองบารึมในช่วงต้นซีรีส์มากๆครับแต่ว่าผมไม่บอกแล้วกันว่าครึ่งหลังเนี่ยตัวจองบารึมเขาเป็นคนยังไงหรือว่าเขามีการพัฒนาตัวละครไปเป็นยังไงนะครับแต่ก็จะเอาจองบารึมเนี่ยเอาตัวละครจองบารึมเนี่ยมาพูดในช่วงต้นของซีรีส์ละกันนะครับน้ำหอมที่ผมมองว่าเหมาะกับจองบารึมที่รับบทโดยอีซึงกิเนี่ยกลิ่นนี้เลยนะครับ Alexandria Fragrance Black Panther นะครับกลิ่นนี้เนี่ยกลิ่นคร่าวๆของมันก็จะเป็นกลิ่นส้มโอนะครับเป็นส้มโอที่ใช้งานง่ายส้มโอที่ดูหรูหรานะครับโน้ตไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่าเขาจะมีโน้ตอย่าง ambroxan ครับซึ่งเป็น synthetic note เนาะซึ่งทำให้กลิ่นนะมันดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับดูติดทนนานกลิ่นมันจะติดทนนานมากขึ้นแล้วก็กลิ่นจะดูมีมิติมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นส้มโอที่ค่อนข้างชัดอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยกลิ่นของเขาที่มันมีความเป็น ambroxan มีความเป็น woody มีความเป็น musky อะไรเงี้ยทำให้กลิ่นมันดูซับซ้อนมันดูเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับใช้งานง่ายมากๆด้วยนะครับแล้วทำไมถึงเหมาะกับจองบารึมเพราะว่าเขาดูเป็นคนที่มีความสดใสนะครับมีความน่ารักดูเป็นคนที่ตั้งใจทำงานคือถ้าเห็นในใครได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า จองบารึมในช่วงต้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่า ไปนู่นไปนี่นะครับตามบ้านต่างๆ คือแบบจะ take care คนที่อยู่ในรอบๆหมู่บ้านเขาจะ take care แบบว่าจะไปตามนู่นตามนี่ไปดูแบบเหมือนเป็นตำรวจลาดตระเวนอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตำรวจลาดตระเวนเนี่ยเขาก็จะถ้าจะใช้น้ำหอมจริงๆอ่ะผมว่าเป็น look แบบนี้จะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้ได้ง่าย เพราะว่ามันค่อนข้างจะเข้าถึงง่าย ไม่ได้รบกวนจนเกินไป แล้วก็ถ้าคุณเหงื่อออกเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างจะตีมกลิ่นมันค่อนข้างจะฟุ้งออกมาได้หอมแล้วก็ค่อนข้างจะธรรมชาตินะครับไม่ได้synthetic อะไรเลยถึงแม้ว่าเขาจะมีโน้ตอย่าง ambroxan ก็ตามนะครับผมมองว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆถ้าคุณเป็นคนที่แบบว่าต้องออกไป outdoor ต้องออกไปกลางแจ้งอะไรเงี้ยหรือว่าต้องทำกิจกรรมเยอะๆในแต่ละวันอย่างเงี้ยกลิ่นนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะครับแล้วก็ฉีดไปยิมฉีดไปออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ Alexandria Fragrance Black Panther นะครับในบทของจองบารึมนั่นเองนะครับมากันที่เรื่องต่อมานะครับตัวละครต่อมานี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้ดูซีรีส์เกาหลีแบบจริงจังแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขามี2ภาคด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นซีรีส์เกาหลีที่ผมรู้สึกว่า เหมือนเป็นซีรีส์เกาหลีที่ผมดูแล้วทำให้ผมเนี่ยหันกลับมาดูหันกลับมาติดตามซีรีส์เกาหลีมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ติดมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Stranger นะครับซึ่งตัวละครที่ผมนำมาพูดถึงเนี่ยฮวังชีมกนะครับรับบทโดยโชซึงอูนะครับซึ่งเป็นลุคของอัยการครับเป็นลุคของอัยการเป็นลุคของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะครับเป็นซีรีส์เกี่ยวกับนักอัยการนักกฎหมายที่โชซึงอูเนี่ยเขาก็จะเป็นอัยการเนาะที่ว่าเป็นอัยการที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางสมองนะครับผมพูดแค่นี้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะติดตามใครอยากจะดูก็ลองไปดูใน Netflix ก็ได้นะครับในเรื่องของ Stranger เนาะแล้วก็เขาจะเป็นอัยการที่แบบว่าคอยจับกุมเกี่ยวกับการคอร์รัปชัน ในประเทศเกาหลีอะไรเงี้ยคือเขาก็จะมีคดีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับรอบๆตัวเขานะครับแล้วก็เขาจะคอยแบบ คอยจับกุมคนนู้นคนนี้ที่ทำผิดกฎหมายที่คอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะครับซึ่งลุคของอัยการลุคของฮวังชีมกในเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีน้ำหอมที่สามารถใช้งานได้ใน ลุคของเขาเนี่ยทั้งหมด2กลิ่นด้วยกันเลยนะครับกลิ่นแรกกลิ่นนี้ก็คือ Journal นะครับ The Legacy Parfum นะครับซึ่งผมมองว่ากลิ่นนี้เนี่ย มันเหมาะกับลุคอัยการมันเหมาะกับลุคผู้พิพากษาหรือว่าผู้ที่ดูแลเรื่องกฎหมายมากๆเพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ย มันมีความ ทางการมันมีความเป็นพิธีการมันดูมีความต่างๆที่มันดูมี formal แล้วก็แบบ semi formal อะไรเงี้ยผมว่าลุคอัยการลุคผู้พิพากษาก็คือจะต้องแต่งตัวดีๆใช่ไหมใส่สูทผูกไทหรือว่าอาจจะแบบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวอะไรพวกนี้นะครับสีขาวอะไรพวกนี้ผมมองว่าลุคแบบนั้นน่ะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเหมาะมากๆเหมือนกันแต่จะใช้งานง่ายกว่าแล้วก็กลิ่นน่ะมันดูวัยรุ่นมากกว่า Journal The Legacy Parfum นะครับตัว Journal The Legacy Parfum เนี้ยผมรู้สึกว่าก็ยังมีความวัยรุ่นอยู่เพียงแต่ว่าก็ ถ้าคนที่อายุสูงขึ้นไปเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ผมมองว่ากลิ่นเนี้ยมันดูมีความวัยรุ่นมากกว่านะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Lalique นะครับ Encre Noire Sport นะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นหญ้าแฝกเนาะแต่ว่ามันเป็นหญ้าแฝกที่ไม่ได้ดูแก่ ไม่ได้ดูโตเท่ากับตัว Encre Noire L'Extreme หรือว่า Encre Noire Original อะไรเงี้ย ตัวนี้มันจะมีความวัยรุ่น มันจะมีความเข้าถึงง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ฮวังชีมกหรือว่าโชซึงอูในเรื่อง Stranger เรื่องนี้เขาก็จะไปนู่นไปนี่เหมือนกันนะครับ เขาก็จะแบบ ไปสืบนู่นไปสืบคดีตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย คืออัยการเกาหลีก็จะมีความคล้ายกับตำรวจตรงที่ว่าเขาก็จะแบบเข้ามาเกี่ยวข้องกับตำรวจ หรือว่าเข้ามาช่วยตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยต้องไปนู่นไปนี่เดินทางไปสืบนู้นไปสืบตรงนี้อะไรเงี้ย มันก็จะมีความต้องออกไปข้างนอกนิดนึงอ่ะซึ่งกลิ่นเนี่ยผมมองว่ามีความสปอร์ตแล้วก็มีความใช้งานง่ายเช่นกันนะครับ ใช้ง่ายพอๆกับตัว Black Panther เลยเพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันจะดูโต จะดูอาวุโส จะดู up class ขึ้นมาจากตัวของ Black Panther หน่อย Black Panther จะมีความวัยรุ่นมากๆอยู่นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยก็ดูโตดูเหมาะกับลุคของอัยการอย่างโชซึงอู หรือว่าฮวังชีมกในเรื่องของ Stranger มากๆนะครับ แล้วก็ฉีดไปยิมเนี่ยผมมองว่าก็ฉีดได้แต่ว่า อาจจะแบบสัก 1 สเปรย์หรือว่า 2 สเปรย์อย่างเงี้ยผมว่ากำลังดีนะครับ ไม่เหมือนกับ Black Panther ถ้า Black Panther อย่างเงี้ยฉีดไปยิมฉีดไปออกกำลังกาย ผมมองว่ามันสามารถฉีดได้เยอะมากกว่า 1 หรือ 2 สเปรย์นะครับ แต่ก็ไม่ควรจะแบบ 4-5 สเปรย์อะไรเงี้ยความฟุ้งมันก็พอๆกันแต่ว่าก็ไม่อยากให้ฉีดเยอะถ้าแบบว่าจะฉีดไปยิมอะไรพวกนี้นะครับถ้าพูดถึงซีรีส์พีเรียดของเกาหลีเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูซีรีส์พีเรียดของเกาหลีสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้สมัคร VIU เลยนะครับ ผมดูแค่ใน Netflix เนาะแล้วก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งครับซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมจะมาพูดถึงต่อไปเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ผมได้ยินชื่อมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็นางเอกในเรื่องของซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาก็อยู่ในเรื่องของ Stranger ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับผู้ช่วยของพระเอกนะครับ แต่ว่าเขาโผล่มาแค่ซีซั่น1นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมชอบผู้ช่วยของพระเอกในเรื่องของ Stranger มากๆนะครับ ผู้ช่วยของฮวังชีมกในเรื่อง Stranger มากๆ ติดตามผลงานของเขามานะครับ แล้วก็ไปรู้มาว่าเขาก็นำแสดงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยก็คือซีรีส์ของ Mr. Queen นะครับ ซึ่งผมไม่ได้เอาตัวละครนางเอกคนนี้มาพูดถึงนะ แต่ว่าผมเอาตัวละครของพระเอกในเรื่อง Mr. Queen มาพูดถึงนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มีชื่อว่า กษัตริย์ชอจองนะครับ ซึ่งเขารับบทโดยคิมจองฮยอนนะครับ ซึ่งคิมจองฮยอนเนี่ยก็เป็นคิมจองฮยอนในลุคของกษัตริย์ชอจองเนี่ยเขาก็จะมีความร่าเริงเขาก็จะมีความสนุกสนานเขาจะมีความเฮฮาใช่ไหมแต่ว่าอีกลุคนึงเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นกบฏนะครับ เพราะว่าเขาเหมือนเป็นกษัตริย์ที่ กษัตริย์หุ่นเชิดอ่ะผมพูดแค่นั้นละกันนะครับในเรื่องแล้วก็จะมีความแบบจับกุมคนที่คอยคอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะมีโชซอนยุคนั้นน่ะเขาไม่ได้ใช้น้ำหอมกันหรอกนะครับแต่ผมมองว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าย้อนไปสมัยนั้นเนี่ยผมมองว่ากษัตริย์ชอจองหรือว่าคิมจองฮยอนเนี่ยน่าจะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Paco Rabanne ครับ 1 Million Lucky นะครับเป็นกลิ่นคาราเมลนะครับเป็นกลิ่นไซรัปนะครับมีความเป็นถั่วเฮเซลนัทด้วยซึ่งให้ความ gourmand ที่หวานที่หอมละมุนมากๆนะครับและทำไมถึง match กับลุคของคิมจองฮยอนในบทของกษัตริย์ชอจองเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความร่าเริงมันมีความ extrovert มันดูเข้ากับทุกคนได้ง่าย แต่ว่าในเรื่องของแบบว่าในเรื่อง dark dark ของเรื่องของ Mr. Queen เนี้ยเราตัดออกไปก่อนเนาะถ้าพูดถึงความเป็นซีรีส์ romantic comedy อะไรเงี้ยผมว่ามองว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะกับกษัตริย์ชอจองมากๆด้วยเคมีของคิมจองฮยอนกับชินเฮซอนเนี่ยผมมองว่ามันเข้ากันมากๆในเรื่องของ Mr. Queen นะครับแล้วก็จับคู่กับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้ดีมากๆสามารถฉีดไปเดทฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนก็ยังได้เลยฉีดไปเดทช่วงกลางวันกลางคืนก็ได้เหมือนกันนะครับฉีดไปเที่ยวกลางคืนก็ยังได้เลยเป็นกลิ่นที่มีความ versatile พอสมควรแต่ว่าก็อาจจะต้องมีความที่เป็นอากาศที่มันไม่ได้ร้อนจนเกินไปแล้วก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นหน่อยนะกลิ่นนี้ผมว่าทำงานของมันได้ดีมากๆนะครับ Paco Rabanne 1 Million Lucky นะครับมาถึงซีรีส์เรื่องสุดท้ายนะครับแต่ว่าผมนำตัวละครมาพูดถึงทั้งหมด2คนด้วยกันนะครับคนแรกเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับไม่เชิงว่าตัวหลักหรอกเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยผมมองว่ามันมี2คนนะครับในเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า Tale of the Nine Tailed นะครับซึ่งตัวละครที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คืออีดงอุกนะครับรับบทเป็นอียอนนะครับซึ่งเขาก็จะมีน้องชายของเขานะครับรับบทโดยนะครับคิมบอมนะครับแสดงเป็นอีรังนะครับอียอนกับอีรังเนี่ยเขาก็จะเป็นพี่น้องครับซึ่งเรื่องมันก็จะประมาณว่าเป็นแบบว่าอียอนกับอีรังเนี่ยเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางครับที่แปลงร่างมาเป็นคนนะครับแล้วก็เหมือนแบบมีความสัมพันธ์มีเรื่อง dark dark มีเรื่องอะไรให้ติดตามในซีรีส์ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็น romantic comedy เรื่องหนึ่งที่มีความแอคชั่นที่แบบบู๊เยอะมากๆฉากบู๊เยอะมากๆแล้วก็มีฉากดราม่ามีฉากซึ้งเยอะมากๆนะครับเป็นซีรีส์ romantic comedy dark comedy หรือว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถเรียกแบบว่าช่องนี้ว่าอะไรนะแต่ว่าผมว่ามันมีค่อนข้างมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะครบรสมากๆนะครับแล้วก็แบบว่ามีทั้งความสนุกความเฮฮาความเศร้าความ dark ความหดหู่อะไรเงี้ยในเรื่องนี้มีหมดเลยนะครับแล้วก็เป็น romantic comedy อีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆนะครับมาพูดถึงน้ำหอมของอียอนกันก่อนนะครับมาพูดถึงน้ำหอมของอีดงอุกกันก่อน อีดงอุกเนี่ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆนะครับกับลุคของอีดงอุกหรือว่าอียอนในเรื่อง Tale of the Nine Tailed นะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Guerlain นะครับ L'Homme Ideal Eau de Parfum นะครับเป็นกลิ่นที่เหมาะกับลุคของอียอนมากๆเพราะว่า กลิ่นมันดูเซ็กซี่นะครับกลิ่นมันดูมีความโรแมนติกกลิ่นมันดูเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็มีความแบบทั้ง extrovert แล้วก็ introvert มีความ ambivert อยู่ตรงกลางมากๆแล้วก็ลุคของอียอนอย่างเงี้ยเขาจะมีความแบบว่าลุคขรึมๆหน่อยแต่งตัว เสื้อเชิ้ตสีดำสูทสีดำอะไรพวกนี้นะครับให้ความทะมึนทะมึนให้ความลึกลับนิดๆแล้วก็มีความแฝงไปด้วยความน่ารักความเซ็กซี่ความยั่วยวนจากกลิ่นของ Guerlain L'Homme Ideal Eau de Parfum ได้ดีมากๆเพราะว่าเป็นกลิ่นวานิลานะครับเชอร์รี่มีความเป็นแอลมอนด์อะไรเงี้ยซึ่งให้ความโรแมนติกให้ความ sweet ให้ความหวานเล็กๆไม่ได้หวานมากนะครับแล้วก็มีความสดชื่นที่ลงตัวมากๆนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมมองว่าเหมาะมากๆกับลุคของอีดงอุกในเรื่องของ Tale of the Nine Tailed มากๆนะครับส่วนอีรังอย่างเงี้ยผมมีมาให้2กลิ่นด้วยกันครับสำหรับอีรังอย่างเงี้ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยเป็นแนว gourmand ที่เหมาะมากๆเพราะว่าอียอนเนี่ยเขาเป็นพี่ชายใช่ไหมส่วนอีรังเนี่ยเป็นน้องชายซึ่งน้องชายที่แสดงโดยคิมบอมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็จะมีความร่าเริงแต่ว่าก็จะมีความดุจะมีความแบบว่าหวานกว่าจะดูมีความเป็นแบบว่าผมรู้สึกว่าอีรังเขาเหมือนแบบเป็นเพลย์บอยมากกว่าตัวอียอนนะครับก็เลยกลิ่นเนี้ยผมมองว่าเหมาะมากๆกับอีรังนะครับ กลิ่นนี้มีชื่อว่า Alexandria Fragrance นะครับ Italian Caramel นะครับซึ่ง inspire มาจากตัว Xerjoff นะครับ Italica ซึ่งตัว Italica เนี้ยผมยังไม่เคยลองนะแต่ว่า เมื่อได้ลองกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมที่มีความ gourmand มากๆมีความ gourmand มีความคุกกี้มีความไซรัปที่แบบโอ้โหละมุนหวานหอมมากๆนะครับไม่ได้มีความ synthetic อะไรเลยมีความหวานมีความหอมละมุนมากๆให้ look แบบว่าเพลย์บอยให้ look แบบว่าไปเที่ยวกลางคืนไปเดทตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีมากๆส่วนไปเดทตอนกลางวันเนี้ยผมว่าก็ยังทำได้อยู่แต่ว่าสภาพอากาศเนี้ยผมมองว่าจะเป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นเพราะว่าถ้าอากาศร้อนเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่ากลิ่นเนี้ยจะค่อนข้างจะหวานแหลมเลยแหละแต่ว่าถ้าในช่วงอากาศเย็นๆเนี่ยผมมองว่าความหวานความธรรมชาติความพอดีความ gourmand ของมันอ่ะจะทำได้ดีมากๆในอากาศหน้าหนาวหรือว่าอากาศเย็นๆมากๆนะครับส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะครับก็เป็นกลิ่นกาแฟนะครับที่มีชื่อว่า Strangers Parfumerie Caffeine Honey นะครับซึ่งผมมองว่ากลิ่นเนี้ย มันจะมีความหวานน้อยกว่าตัว Italian Caramel นะแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันจะมีโน้ตอย่างพวก leather นะครับ tobacco coffee rum ซึ่ง blend ออกมาได้ซับซ้อนได้ดีได้คุณภาพมากๆครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่มองว่ามีความ Netflix and chill ไม่ได้ Playboy ไม่ได้ extrovert เท่ากับกลิ่นของ Italian Caramel นะแต่ผมมองว่าคุณได้รู้จักอีรังในเรื่องจริงๆอ่ะหรือว่าถ้าคุณดูถึงช่วงสุดท้ายในซีรีส์ของ Tale of the Nine Tailed อย่างเงี้ยคุณก็จะรู้ว่าอีรังจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้เป็นผู้ร้ายหรือว่าเขาไม่ได้ดูร้ายเหมือนที่แบบช่วงแรกๆในซีรีส์ที่เขาให้เราเห็นนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบมีความอบอุ่นนะครับจริงๆเขาก็รักพี่ชายของเขาแหละถึงแม้ว่าเขาจะช่วงแรกอ่ะนะซีรีส์เขาจะให้เราเห็นว่าเขาเกลียดพี่ชายเขาไม่ชอบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายตอนจบก็จบแบบ happy ending อะไรประมาณนี้นะครับ Strangers Parfumerie Caffeine Honey นะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมด 7 น้ำหอมด้วยกันนะครับที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับตามตัวละครในซีรี่ย์เกาหลีนั่นเองนะครับก็อยากจะรู้ความคิดเห็นของทุกคนนะครับว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีตัวละครไหนบ้างครับทั้งผู้ชายก็ได้นะครับหรือว่าผู้หญิงก็ได้นะครับที่คุณรู้สึกว่ามัน match กับน้ำหอมที่คุณมีหรือว่าน้ำหอมที่แบบว่าคุณชอบอะไรเงี้ยมันสามารถ match กับตัวละครในซีรี่ย์เกาหลีคนไหนได้บ้างนะครับก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ